สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวแซ่บอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองบาว่าที่พาพี่พาน้องเข้ามาอยู่ที่พันษาฟาร์มนะครับ อี พี นี้มีแม่สาวหัวโล้นต้นคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งคือเก่าครับพี่น้องนะครับกับผสมปนเปกันไปครับแบบมีเขานะครับท้องครับพี่น้องมื้อนี้คุณพ่อเพิ่นหาของดีมาให้เบิ่งอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้แม่สาวหัวโล้นลูกซีไวศูนย์เก้าหกต้นคลิปเดี๋ยวพาเบิ่งครับพี่น้องหรือว่าผู้ใดมักนะครับออกทรงไทยใหญ่นะครับหรือว่าโครงสร้างใหญ่มีอยู่สามแม่ครับพี่น้องมีนี่มีทั้งเบิดสี่โตเอานะครับให้พี่น้องเขาได้เลือกชมน้ำกันราคาถึงบอกว่าโดนใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวค่าเพื่อนพ่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ
เอามีหลายตัวนะพ่อมาเนี่ย
ซี ลูกข้าวเหนียวครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นนะครับ
เอานะครับมื้อนี้ก็มาคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้บ่หลายโตมาพี่น้องเขาได้เบิ่งสำหรับผู้บ่ท่านใน
ครับ ครับ
อี พี ที่แล้วแม่หัวโล้นนะครับวันนี้มีแม่สาวมาให้พี่น้องเขาได้รับชมก่อนไปรับชมฝากเบอร์ที่อยู่จังไหนนะพ่อพันษาฟาร์มนี่อยู่บ้านไหนครับ
บ้านหนองคุ้มดินครับ
ครับผม
ตำบลหนองแวงข่วงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สอง สอง
ครับผมเอา
อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง แปด ครับ
เอาเบอร์ไล่เบอร์แรกคือเบอร์สองพ่อ
เบอร์แรกครับ
เบอร์ที่แรกด้วยครับพี่น้องนะครับผม Facebook พ่อเพิ่นว่าบ่ได้เล่นเดี๋ยวมาเบิ่งสาวตัวแรกเอาตัวนี้ลูกซีไวศูนย์เก้าหกครับพี่น้องนะครับอ่าส่งจดใบ F อยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับส่งจดกับสมาคมอยู่นะครับไผได้ไปเลี้ยงกะเดี๋ยวใบส่งตามไปน่าจะบ่เกินอีกเดือนหนึงใบมาครับพี่น้องลูกสาวซีไวศูนย์เก้าหกอายุสิบสี่เดือนเนาะ
หยุด
อ่าสิบสี่ถึงสิบห้าเดือนครับพี่น้องนะครับสิบสี่ สิบห้าเดือน ส่วนสูงผมว่ามีหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม
ร้อยสี่สิบบวกครับ
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับ
ได้หนาได้ลึกนะครับพี่น้องแม่นี่ไผหาพันธุกรรมซีไวศูนย์เก้าหกอีกหนึ่งแม่สาวนะครับผมที่พันษาฟาร์มนะครับถือว่าโครงสร้างแล้วก็เรื่องความหนาลึกของลำโตนะครับแล้วก็องศาขาดีชีดงามครับพี่น้องนะครับให้สังเกตเบิ้งนะครับแล้วก็เชื่องเชื่องครับพี่น้องเบิ้งพ่อเพิ่นเกาอยู่นี่ ยืนเห็นว่า บ่ขยับขยื่นพาลูกปั้นพี่น้องนะครับความเชื่องนี่ให้คะแนนเต็มร้อยเลยครับพี่น้องแม่นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวเลยสำหรับผู้อยากได้แม่สาวไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พาน้องมีนามานํยืนเบิ้งนะครับมีนาก็มักงัวเชื่องแบบนี้แหละพี่น้อง นะครับ พามาเบิ้งงัวงามใครสนใจก็เดี๋ยวทักทายคุณพ่อเพื่อนมากก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวฟังราคากันจักหน่อย
ครับ
ขั้นพี่น้องมักอยากได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกหลายไปได้ครับพ่อ
เปิดไว้แสนเอ็ดครับ
หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นครับ
ต่อรองไหนน้องพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
อ่าตำหนิไม่มีจังมอง
บอครับประกันตำหนิครับ
อ่าประกันไม่มีตำหนินะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นราคานี่เป็นราคาห้องไว้ให้มาต่อเอาครับพี่น้อง
ไม่มีตำหนิ ครับครับ
เอาเว้าถือใจลดให้เป็นหมื่นเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันเอา
ครับ
นะครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หก F หนึ่ง ส่งจดกับสมาคมแล้วล่อใบมากครับพี่น้องเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบหอดว่าแม่เพิ่น
ครับ ฮอดครับฮอดแม่ร้อยห้าสิบ
อ่าร้อยห้าสิบครับพี่น้องแม่โครงสร้างใหญ่เลย นะครับตัวนี้ร้อยสี่สิบมากแล้วครับพี่น้องในสิบสี่เดือนกับผู้สนใจกับทักทายพ่อเพิ่นมาได้นะครับเอา
ครับ ครับ
เบิ่งว่าอ่าเกรดงามเกรดประกวดแม่บอกนะครับเอามาเกรดสบายกระเป๋าจังน้อยครับบาทที่นี่ แม่ที่แรกนะครับออกส่งไทยใหญ่
ครับ
นะครับตัวนี้ ท้องพอได้อยู่ครับ อ่า ท้องกับเจ้าลิโก้หนึ่ง ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ดครับพี่น้องของหมอปักนะครับพี่น้องตัวนี้ผสมสิบสาม พ่อย่อหกหานะครับผมประกันท้องให้หกเดือนนี่ครับหลอดอยู่นี่นะครับประกันให้หกเดือนเจ้าลิโก้นะครับพันธุกรรมของกัปตัน เล็ดเล็ก นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรพ่อ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องเรื่องส่วนสูง
ครับ
อ่าตำหนิว่ามีจากหม่องลูกตัวที่ใดค่าทองพ่อ
ลูกตัวที่สองครับ
อ่าสองค่าทองนะครับแม่นี่ลึกหนาสีแดงนวลเลยครับพี่น้องนะครับผมแดงบ่มีขาวปนนะครับผมก็ถือว่าเป็นงัวอีกแม่หนึ่งนะครับที่มีความลึกของลำตัวผัวหางลามลึกดี
ครับ บามันร้อยครับบามันร้อย
ฟังราคาหลายไปไหนครับผมเปิดไว้
ว่าดูกหมูเลี้ยงง่าย
เท่าไรก็พ่อ
เปิดไว้หาหมื่นหาพันครับ
หาหมื่นหาตอนแล้วไหนนะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
แม่นี่ประกันทองให้เด้อพี่น้องอันตราซาวเรียบร้อย
ครับ
นะครับผมโดยอ่านะครับหมอมิ่นนะครับผมบ้านอยู่ใกล้ๆนี่
ท้อง ท้องหกเดือนครับ
เอานะครับตอนนี้ผมเอิ้นนี่พ่อ
บอครับประกันตำหนิครับ
เอานะครับบ้านเฮาเอิ้นส่งจังสี่เอิ้นงัวส่งดูหมูเนาะ
แมนครับแมน
อ่าหนาครับพี่น้องเบื้องลำตัวแล้วเพื่อความลึกของลำตัว
ครับ
นะครับนิสัยเชื่องดีนะครับ เอาไผ่บ่ท่านตัวรอบที่แล้วนะครับผมแม่แยกลูก ประกันท้องนะครับเอาตัวนี้ไปได้ราคาประหยัดกว่ากันตั้งหลายครับพี่น้อง
ครับครับ
นะครับหาสิบหาตอนแรกเลยนะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับโทรมาเลยครับ
เอานะครับแม่ที่สองเลยครับพี่น้องต่อไปแม่ที่สามตัวนี้เป็นขาวโบดส่วนสูงมีรอยเท่าไหร่พ่อ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับผมอ่าทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่ง นี่ครับพี่น้องมีคลิป หมอตรวจด้วยครับพี่น้องนะครับประกันให้ นะครับรายละเอียดต่างๆ ผสมสิบแปดมีนานะครับ ผสมสิบแปดมีนา นะครับเรื่องอ่าโครงสร้างนี่ตัวนี้ผ่านแล้วครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งความโบดความยาวของลำตัวจักหน่อย นะครับแม่นี่ประกันให้ผมว่ามีร้อยห้าสิบบวกนะครับ
จักเดือน
ทองกับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งผสมเดือนมีนา นะครับผมกะสองเดือนกว่าๆลูกที่ได้ค่าทองพ่อบัดนี้ลูกได้ค่าทอง
สองเดือนเข่าสามเดือนครับ ลูกตัวที่สองครับ
สองค่าทองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลายไปไหนพ่อบัดนี้มองเปิด
เปิดไว้เปิดไว้หาหมื่นสามครับ
หาหมื่นกับอีกสามพันนะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะเอาเดี๋ยวยางรอบๆตัวให้เบิ้งห้าสิบสามต่อรองได้
ครับ ครับ
เป็นทองที่สองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งตรวจเรียบร้อยมีคลิปตรวจอันเดอร์ซาวให้ตำหนิมีหม่องไหนบ้างครับ
ครับ บอครับประกันตำหนิประกันทองครับ
อ่าประกันไม่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องแม่นี่ลูกสองค่าทองนะครับสำหรับผู้สนใจ เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
ห้าหมื่นสามพันครับ
ห้าหมื่นสามครับพี่น้องนะครับเอาสองตัวก็ได้ครับพี่น้องห้าหมื่นกว่ายังต่อรองกันได้อีกนะครับเหมาไปก็ได้นะครับตัวทองนะครับเอาตัวสุดท้ายนะครับในเกณฑ์งัวทองเราจะไปเบิ้งผูพอพันธุ์
ครับครับ ครับ
นะครับเอาตัวนี้ก็เป็นเท่าโวดนะบ้านเท่าเอิญงัวเท่านะครับเท่าผื่นแดงครับพี่น้องนะครับ
ครับ
อ่าเพราะว่ากับบ่ได้แดงเข้มนะครับแต่ว่าได้เรื่องโบดนี่คือเป็นงัวนะครับผมจะบอกเลยว่าเป็นงัวเท่าครับการส่งแบบนี้หลายท่านว่าเออมันเบิ้งได้เท่ากับแดงนะครับมันมีเอกลักษณ์ความแตกต่างอยู่พี่น้องแดงก็คือแดงผื่นไปเลยนะครับตัวนี้ก็มี
ครับ
อ่ามีเท่าผื่นนะครับบ้านเท่าเอิญงัวออกส่ง เปลือกบักตาลเนาะพ่อเนาะช่วงนี้เนาะอ่าเปลือกหน่วยลูกตาลนะครับผม
แมนครับแมน ครับ
เอาตัวนี้โลกลูกที่ไหนค่าทองพ่อ
ลูกสองครับลูกสองลูกสองในท้องครับ
อ่าลูกสองค่าทองนะครับกับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งใบหลอดครบด้วยครับพี่น้อง
ครับ ลูกสองในท้อง
ผสมสิบสองท่านว่าหกหานะครับกับ อ่าหาเดือนนะครับประกันหาเดือนกว่าๆจะเข้าหกเดือนครับพี่น้อง
ครับ
ส่วนสูงร้อยเท่าไรพ่อ
ร้อยสี่ห้าบวกครับ
สี่ห้าบวกนะครับผมว่าประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับอ่าเบื้องด้วยสายตาที่เหลือให้พ่อเพิ่นวัดให้อีกรอบนึงก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ตำนี้บ่มีจังมองลูกสองค่าทองเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ลูกสองค่าทองครับพี่น้องแม่นี่ เอางัวโบดติดทองเอาแบบประกันทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้องตอนนี้บ่มีจังมอง
ครับ
หลายไปได้ครับพ่อเปิดไว้
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า
โทษก่อน
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
โทษก่อนได้ก่อนครับตัวนี้
เอา ส่งฟรีจากโลบัดนี้
ร้อยโลครับ
ร้อยโลส่งฟรี
ครับ
อ่ะไกลกูนั่นว่ากันนะพ่อเนาะ
แมนไกลก็นั่นก็ว่ากันไหม <laughs> ว่าคุยกันไหม
เอา นะครับสามทองผ่านไปครับพี่น้อง
ครับ
เมียนั่นก็งาม โอ้เมียนี่ก็โดนใจครับพี่น้องหรือมักแม่สาวซี่ไว้ศูนย์เก้าหกอยู่พุ่นก็ได้มาต่อเอา
ครับ
นะครับบาดนี้ไผหาผูพอพันครับบาดที่นี่ อ้าวมีงัวฝูงอยู่นะครับอาจจะเป็นงัวไทยกลางไทยยังก็ได้ครับพี่น้องอยากได้ผูพันธุกรรมดีๆเอาไปเปลี่ยนเอาไปอ่านะครับเปลี่ยนสายจักหน่อยโดยปกติขันมีพอคุ้มฝูง งัวฝูงหลายๆก็คุ้มได้ประมาณสามปีก็พอเปลี่ยนแล้วพี่น้องนะครับอีกหนึ่งพอพันธุ์นุ่มหน่อยลูกไส้พอไหนครับ
ครับ อย่างอ่าเลดชิปเลดชิป
ลูกไส้เลดชีฟเนาะ
เลดชิปแต่ว่าไม่ได้เอกสารมากครับ
อ่า อ่าเป็นลูกผสมครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกผสม
ครับ
ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรพ่อ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับ
เบิ้งไข่ครับพี่น้องหอยเบิ้งก่อนนะครับเอาไข่ดำนะครับ อ่าคอขาดีด้วยครับพี่น้องนะครับปลายหุ่มลึงดำ ครับตัวนี้นอกตั้งหลังตรงเดี๋ยวให้ย่างให้เบิ้งเลยพี่น้อง สวยๆลูกไส้เลดชีฟ จักเดือนละพ่ออายุเพิ่น
สิบหกสิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือน อีกประมาณสามเดือนสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนนี่พ่อเป็นนุ่มผสมได้แล้วล่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับยืนสวยๆเลยเบิ้งครับพี่น้อง ลูกไส้เลดชีฟด้วยครับพี่น้องตัวนี้ เอาหลายไปได้พ่อเปิดไว้
เปิดไว้หาหมื่นเก้าพันครับ
หาหมื่นเก่าต่อรองได้ลูกไส้เลดชีฟเอาไปเฮ็ดพอคุ้มฝูงก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
รอๆเลยครับพี่น้องเบิ้งหน้าตาเพิ่น เอาตัวนี้มีงัวฝูงครับพี่น้องอยากเปลี่ยนพอพันธุ์กำลังหาราคาพ่อจับต้องได้ตัวนี้
ครับ
ตอบโจทย์แน่นอนครับพี่น้องหาหมื่นเก้าต่อรองได้
ครับ
นะครับตำนี้มีจะมองว่าพ่อ
บอครับประกันตำหนิครับ
เอาอกใหญ่ไหล่กว้างนอกตั้งๆครับพี่น้องนะครับสวยๆเลย โทรมาหาพ่อเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสอง
อันนี้เบอร์ไลน์นะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด สามศูนย์แปดแปด ห้าสองแปดครับ
ครับผมเอาที่พันษาฟาร์มเลยครับพี่น้องบ้านหนองคุ้มดินเนาะ
ครับครับ
อ่าตำบล
หนองแวงข่วง
ตำบลหนองแวงข่วงนะครับ
อำเภอศรีสมเด็จ
อ่า
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเอาฝากไว้พันษาฟาร์มมื้อนี้มีอยู่อ่าสามแม่ทองหนึ่งแม่สาวกับอีกหนึ่งนุ่มรอครับพี่น้องมีหมดหลายแต่คุณภาพแน่นๆที่พันษาฟาร์ม
ครับ ครับ
ต่อรองได้อีกหลายครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมว่าวันที่จากลาไปเท่านี้แหละครับผมขอบคุณพ่อหลายครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>